ไอเล็ต โลเรไลเป็นอัจฉริยะครับ ลูกของผมจะต้องเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ ผมจะสอนเธออย่างดีเลยครับ ไม่ค่ะ ไอเล็ตเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ในการเป็นแม่ครัวที่ยอดเยี่ยม ฉันจะเลี้ยงเธอให้เป็นเจ้าคนนายคนเองค่ะ พูดเรื่องอะไรกันคะ เธอควรเฉิบชาเพื่อใกล้ชิดกับขุนนาง จะได้เจอคู่ครองที่ดีต่างหากค่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะนะคะ ฉันจะดูแลไอเล็ต ลอเรไลเอง หนูน้อยผู้เป็นที่รักของทุกคนที่นี่ ณ ตอนนี้ ไอเล็ต ลอเรไลสมควรได้รับมัน ดังนั้น ฉันจึงเป็น ผู้สวมร่างระดับเอส สิทธิพิเศษของผู้สวมร่างตอนที่หนึ่ง กำลังเข้าสู่อภิมหากลยุคแห่งการสวมร่าง นี่ไม่ใช่เรื่องราวในเว็บตูนหรือเว็บนิยาย ล่าสุดจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายทั่วประเทศพุ่งสูงพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยังไม่ได้รับการเปิดเผย และบางส่วนมีความกังวลเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัย ประชาชนทุกคนควรตระหนักถึงความปลอดภัยเป็นพิเศษ ข้อความประกาศความปลอดภัย ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลีกเลี่ยงคนเดียว ถนนมืดเปลี่ยว ตึกร้าง อภิมหากลยุคแห่งการสวมร่าง เป็นปรากฏการณ์ลึกลับที่กำลังสร้างความวุ่นวายในสังคมในตอนนี้ บนอินเทอร์เน็ตได้มีการยืนยันอย่างแพร่หลาย ว่าสาเหตุของปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้คือ การสวมร่าง ในอีกแง่นึง อาจจะดูเหมือนเรื่องไร้สาระของคนที่หมกมุ่นอยู่กับสื่อ แต่มันก็ดูมีเหตุผล ถ้าหากว่าพิจารณาจากบันทึกประวัติในโทรศัพท์ของผู้ตายมีสิ่งนึงที่เหมือนกัน สิ่งนั้นก็คือพวกเขาได้รับข้อความสแปมที่เชิญชวนให้ซื้อประกันชีวิต คู่มือประกันชีวิต ยุคสมัยที่ต้องเตรียมตัวพร้อมกับชีวิตหลังความตายมากกว่าความชรา ฟูลแพ็กเกจพิเศษเฉพาะวันนี้ที่จะช่วยคุณเอาตัวรอดเมื่อถูกสวมร่าง หากมัดจำด้วยห้องเดี่ยวสามารถมีชีวิตอยู่หากอย่างหรูหราในนิยายที่มีความลำบากในการเอาชีวิตรอดระดับเอสได้ จำกัดเพียงสามเรื่องเท่านั้น สมัครทันสมัครที่ หรือไม่ ใช่ ใช่ ไม่ ปฏิเสธการรับข่าวสาร เหมือนกับฉันตอนนี้ เอาเปลหามมา ผู้บาดเจ็บครับ เจ็บ มะ แม่ มะ พ่อ พี่ ใช่ ทำการสมัครเรียบร้อย ตื่น ตื่นได้แล้วครับ คุณนักอ่าน โค้ดหนึ่งห้าหกหนึ่งเจ็ด เอ่อ หันซ้ายหันขวา เอ่อ เอ๊ะ ผลการตรวจสอบการสวมร่างของนักอ่านโค้ดหนึ่งห้าหกหนึ่งสาม ต้นฉบับองค์หญิงปราบกบฏ ประเภท สิบเก้าบวก โรแมนติกแฟนตาซีย้อนเวลา ความยากในการเอาชีวิตรอด เอส ผลการตรวจสอบการสวมร่างออกมาแล้วค่ะคุณนักอ่าน ความยากในการเอาชีวิตรอดอยู่ในระดับเอสค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ พึงพอใจมาก ผลการสวมร่าง ใช่แล้วล่ะครับ คุณนักอ่านโค้ดหนึ่งห้าหกหนึ่งเจ็ด ถึงตาของคุณนักอ่านแล้วครับ สะดุ้ง ตะเถน อะ เจ้าหมาน้อย แหกแหก เจ้าหมาน้อยเหรอครับ ผมคือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบในกองตรวจสอบฝ่ายดูแลการสวมร่างของที่นี่ครับ หมาแสนรู้ คะ กองอะไรนะคะ คุณนักอ่านเสียชีวิตแล้วครับ ที่นี่คือโลกหลังความตายครับ ฉัน อึก ตะ ตายแล้วด้วยสภาพนี้ ช่วงนี้พระเจ้าที่ดูแลโครงการสถานะโลกหลังความตายมีความสนใจทางด้านคอนเทนต์มากเลยล่ะครับ นิยายออนไลน์ชื่อดังได้กลายเป็นเว็บตูนเกมหรือทำเป็นหนังไม่ใช่เหรอครับ หากพระเจ้าใช้พลังก็สามารถสร้างโลกได้ กล่าวอีกนัยนึงคือสามารถสร้างมิติได้ครับ ปัจจุบันนี้โครงการถูกผลักดันให้ส่งวิญญาณที่เสียชีวิตบนโลกไปยังโลกมิติ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เกิดใหม่ คุณนักอ่านถูกเรียกตัวมาที่โลกหลังความตายเร็วกว่าอายุขัย ดังนั้นแน่นอนว่าคุณจะต้องมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมครับ ไม่ทราบว่ามีแนวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ แนวเลี้ยงเด็กโรแมนต์แฟนตาซีค่ะ เลี้ยงเด็กโรแมนต์แฟนตาซี ตั้งใจ นี่แหละหลังจากชีวิตแบบเดิมที่ทำงานหนักต่อไปนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบสุขสบายบ้างสิใช่ไหม คนที่ต้องอยู่ก็ต้องใช้ชีวิต คนตายก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนกัน ไม่ว่าจะแนวไหนฉันก็มั่นใจเพราะฉันคือนักอ่านได้ทุกแนวทั้งโรแมนต์ โรแมนต์แฟนตาซี แฟนตาซี ศิลปะการต่อสู้ บี แอล จี แอล และ สิบเก้าบวก แนวเลี้ยงเด็กโรแมนต์แฟนตาซีมีระดับการเอาชีวิตรอดที่ง่าย ฮ่าฮ่าฮ่า คุณหนู ลำบากน้อยที่สุด เส้นทางโรยไปด้วยกลีบกุหลาบเป็นแนวที่ดีที่สุด ฉันสูญเสียพ่อและแม่ พี่ชายไปตั้งแต่ยังเด็ก ถูกกลั่นแกล้งจากบ้านคุณลุงคุณป้า และไม่ได้รับความรักที่สมบูรณ์แบบของครอบครัวเลยสักครั้งนะคะ เงินประกันก็ถูกบ้านคุณลุงคุณป้าแย่งไป พอฉันกลายเป็นอิสระด้วยการสอบเข้าราชการผ่าน ด้วยความอุตสาหะจนถึงที่สุด แต่กลับมาต้องมาตายกะทันหันจนถูกแย่งแม้กระทั่งเงินประกันห้องพักไปอีกต่างหาก นี่มันเรื่องอะไรกันคะ ฉันอยากจะลืมเรื่องราวในอดีตที่แสนน่าคับแค้นใจแล้วเกิดใหม่เป็นตัวเอกในนิยายแนวเลี้ยงเด็กพร้อมกับสนุกสนานไปกับความรักของครอบครัวให้ได้เลยค่ะ เหมือนการสัมภาษณ์ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้ กรุณารอสักครู่ครับ ผลการตรวจสอบออกมาแล้ว ตรวจสอบได้ที่หน้าจอเลยครับ เอือก ผลการตรวจสอบการสวมร่างของนักอ่านโค้ด หนึ่งห้าหกหนึ่งเจ็ด ต้นฉบับการหวนคืนจนกว่าจะกอบกู้โลกได้ ประเภทแนวแฟนตาซี ย้อนเวลาแบบไม่มีที่สิ้นสุด ความยากในการเอาชีวิตรอด เอฟ เอส โอ้โห หนึ่งในแสนที่ออกมาเป็นระดับ เอส เหรอเนี่ย ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย เฮ้ย ดูคนนั้นสิ ได้ระดับ เอส แถมต้นฉบับยังเป็นการหวนคืนจนกว่าจะกอบกู้โลกได้อีก นั่นมันเป็นนิยายที่รันทดมากเลยนะ ทำได้ไง ยินดีด้วย ทำไมกันล่ะ การหวนคืนจนกว่าจะกอบกู้โลก พอได้เห็นชื่อเรื่องที่มีรสชาติแห่งความรันทดนั้น ฉันก็นึกขึ้นมาได้ การหวนคืนจนกว่าจะกอบกู้โลกได้คือการกอบกู้โลกที่ล่มสลายจากการคุกคามของปีศาจในดันเจี้ยน และตัวเอกในเรื่องนั้นก็มีแต่ตาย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 แล้วก็ตาย ใครมันแนะนำเรื่องนี้ให้ฉัน น่าเสียดายหงุดหงิดตัวเอง แนะนำสำหรับคนที่อยากอึดอัดตาย ฮ่าฮ่าฮ่า อ้า โคตรหงุดหงิดเลย ต่อไปตัวเอกก็คงจะตายสินะ ว้าว ไม่ไหวจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่อ่านต่อ นี่มันเป็นนิยายโคตรรันทดสุดๆไปเลยนี่นา แล้วฉันจะได้สวมร่างตัวละครแบบไหนหรอคะ คุณระดับ เอส น่าจะชอบแนวเลี้ยงเด็ก ดังนั้นผมจะให้คุณสวมร่างเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักๆนะครับ ผมสีชมพูซะด้วย ไหนดูสิ ตระกูลนิสัยไม่ดีที่ชอบแกล้งตัวเอก ลูกสาวของคนใช้สามัญชนที่ถูกรังแก ให้ฉันเกิดเป็นต้นไม้ริมทางยังจะดีซะกว่า เอาล่ะ เราจะช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว รีบข้ามเกตไปเถอะครับ ถามจริง ดะ เดี๋ยวสิคะ อย่าห่วงไปเลยครับ ถ้าได้สวมร่างแล้วระบบสนับสนุนของฝ่ายดูแลจะช่วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จะว่าไปแล้วคุณระดับ เอส คือคนแรกที่ซื้อประกันชีวิตสวมร่างแบบฟูลแพ็กเกจเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นคุณไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยครับคะ นั่นมันหมายความว่ายังไงคะ สมกับที่เป็นคุณระดับ เอส ไม่ได้มีแค่คุณสมบัติโดดเด่นในฐานะผู้สวมร่างอย่างเดียว ซุบซิบเขาบอกว่าเธอซื้อฟูลแพ็กเกจ ซุบซิบอิจฉาจัง นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ถ้างั้นจะช้าไม่ได้แล้วรีบออกเดินทางไปเถอะครับ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง เอื้อก เดี๋ยว นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย อ้า